โทษโทษมันไม่ดังจริงด้วย เฮ้อ ครับ โอ้ ไม้กรอบ นี่ก็กระเป๋าที่ใหญ่รองมาเป็นอันดับสองนะครับ ไม้กอล์ฟดีเปล่าวะ เฮ้ยมีช่องที่ห้าด้วยเหรอ โอ้เก็บ เก็บเราย้ายที่โหเราต้องหาดอกลูกดอกเพิ่มนะเนี่ย อะจึ๊บ เราจะลอง เอาไม้กอล์ฟไปตีหัวซอมบี้กันนะครับ ไปครับ Hey what's up guy What's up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  ยังไม่เห็นอีก หีทำเป็นยิง โมดี้นะครับนี้เปลี่ยนพีดับโอเลนจุยครับ โอเคครับ อะไรนะครับ เฮนเน็ตแพนครับ โอ้โห น้ำเน่า โอ้โห โอ้โห มีดทำครัว โอ้ อ่าครับ ไปกันนะครับ หือมีดมาอะไรอยู่ตรงนี้วะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ซอมบี้ เก็บครับ โอ้ยช็อกโกแลตน่าอร่อยครับ โอ้เริ่มหิวแล้วครับ ครับ มีอาหาร มีอะไรแดกบ้างวะ นี่ครับ กิน อร่อย โจด โยดจิมจิมเลยนะเนี่ย กินน้ำอร่อย อ่าผมเริ่มติดไม้กอล์ฟแล้วดิ แต่สมุไร ซา ซามูไรแม่แรงกว่านะครับ ลิ้นพันไปไหน ฮะ ฮะ เอ้ยอือหือดีนะถอยหลังทัน skill up ได้ยังครับ ยัง เอ้ยเดี๋ยวผมจะอัพให้หมดเลยนะครับ ผมอัพ survival ดีกว่า ปลดล็อกรางวัลด้วยนะ ไม่มีอะไร อ่า เก็บ เนี่ย ไม่เอา chef hat เอามาทำไมครับ อืม เก็บ ของเต็มยังวะ ทำไมมันรวมกันไม่ได้ครับ ผมทิ้งอันนี้ไปแล้วกัน drop อะจึ๊บไป หมูเห่า หมูเห่า เฮ้ย ปืนมาไงเนี่ย ไม่ได้ครับ ไม่เอาครับ ปืนนั้นนะปืนไม่แรง เรามีแต่ปืนโหดๆ แครอทซีด ไม่อยากปลูก เพราะนี่มันร้าน ร้านพืช ผักสวนครัว อ่านว่าอะไรวะ บอนตานิส <laughs> โบตานิส <laughs> อ่านมั่วเลย นี่ร้านเสื้อครับ ร้านขายเสื้อ เรามาเลือกเสื้อได้ตาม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 ใจชอบนะครับ แต่ระวังมีลูกค้าคนอื่นนะครับ เขาจะไม่ชอบเรา เขาจะชอบตีเราครับ ชุดทหารเรือ หันหลัง อย่างนี้ก็เจอก็สินเดียวครับ มาครับ มีกางเกงด้วย ผมจะบอกว่าของของในเกมนี้เจอเรนใหม่ครับ สมมติถ้าเราออกจากเมืองนี้ครับ เมืองของในเมืองนี้ก็จะ เจเนเรตอีกครั้งนะครับ ผมว่าผมทิ้งไม้กอล์ฟดีกว่านะ ผมว่ามันไม่จำเป็นนะครับ เดี๋ยวหาของสิ่งอื่นแทนเราครับ ลืมโหลดรีโหลดกระสุน ชอบอย่างนี้ครับ ชอบลืม ชอบลืม นี่เป็นร้านซักรีดนะครับ เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย กางเกงสีขาวมันน่าใส่นะครับ น่าใส่ น่าใส่กว่าชุดนี้เราต้องเยอะนะครับ นี่ครับ เราจะเปลี่ยน ชุดใหม่ สไตล์ใหม่ๆ แต่ผมว่าชุดนักดับเพลิงนี่เท่สุดแล้วนะ ใครทำรั้วพังครับ มีซอมบี้ ซอมบี้ ซอมบี้นี่ ถ้าเราเข้าใกล้มันนับนั่นครับ ยังไม่ทันจะดังเลย แค่เสียงเดินก็ได้ยิน โอเรนจุ้ย โอ้โห น่าอร่อย กระสุนลูกซอง สมัยก่อนผมเรียกลูกซองว่าอีซองนะ <laughs> ไม่รู้ว่าผมเรียกตามเพื่อนนะครับ ว่าไงฮะ ซอมบี้ เฮดช็อต นี่มันแบงค์นี่หว่า แบงค์มีแบตเตอรี่ได้ไง อ่า โอ้ย อะไรเนี่ยครับ โย ซบกาย ซบกาย ซอมบี้นอน ยอบซอมบี้ ซอมบี้แกล้งตาย จุ๊บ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  เอาเห็นด้วยเหรอ นี่ขนาดแอบเนียนๆนั่นเนี่ย นั่นครับร้านขายยาครับ เดี๋ยวผมจะไปปล้นยา อะไรเนี่ยครับ อ๋อปืนนี้ วิธนูไม่ต้องการ มาครับ ไปปล้นร้านยากัน รู้สึกจะหิวน้ำอีกแล้ว นี่แน่ ตายซะ เคลียร์ เคลียร์ เฮ้ย อีกแล้ว โอ้โห ตั้งแต่ได้กระเป๋าใหม่มานี่มันสุดยอดจริงๆเลยนะเนี่ย โอ้ อะไรเต็ม เต็ม อ่า โอ้ หิวอีกแล้วครับ อ่า สดชื่น ไปกันเลยครับ ที่จริงผมนึกว่าก็ เอ้ย หมวกนักดับเพลิง เพราะว่าหมวกนี้ มันก็ ยังไงไงอยู่นะ ก็ใส่หมวกนี้ไปครับ มีแต่เลื่อย มีแต่อะไรก็ไม่รู้ เอามาทำไมเนี่ยฮะ มีแต่สิ่งที่ไม่จำเป็น นี่ มา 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 แต่ก่อนข้าสู้พวกเองไม่ได้ ตั้งแต่ แต่ ตั้งแต่ข้าได้ซามูไรมา ชีวิตข้าก็เปลี่ยนไป ข้าสามารถปราบ ซอมบี้ใหญ่ทุกชนิด ฮู้อ๋ออ๋ออ๋อนี่แน่จะหาเรื่อง ยกเว้นพวกที่มันชอบตุ๋ยข้างหลัง อ่ะ อ่ะ หลอก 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 อุ้ย อุ้ย อืด อืด อ่า มันไม่มีอะไรเลย มันท่าเรือส่งคนศีรษะ ส่งของสินค้านั่น สินค้านะครับ นี่ก็ลิ้นพันยัง ตบลิ้นดีไหมเนี่ยฮะ มีแต่ของไม่จำเป็นทั้งเลย เราอยากได้น้ำอ่ะ กระสุนก็จำเป็นนะ เก็บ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 โดโด โอ้ย เฮ้ย มีแต่อะไรก็ไม่รู้ ใครมาตั้งเต็นท์แถวนี้นะครับ โอ้ มีดนี้ผมก็อยากได้นะ แต่ผมว่าซามูไรแรงกว่า น้ำมัน เก็บดีไหมครับ จะดีครับ เก็บไปด้วยก็ดีครับ อ่า ของจะเริ่มเต็มอีกอะ ผมเก็บของในเมืองนี้เสร็จผมจะรีบจบคลิปแล้วเนี่ย ถ้ามันเพลินไปเนี่ยมันจะไม่ดีนะครับ อย่างผมเคยตกอย่างเงี้ยขาหักเลย กระดูกหักกระโดดไม่ได้โคตรลำบากเลย โอ้ยมีแต่ขวานแต่อะไรก็ไม่รู้ ห่วย เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่า กระดูกหักอีกหรอก จึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บมีอะไรเปล่า มาครับ มีซอมบี้ตาย กางเกง โอ้ย ในเรือเนี่ยเนี่ย ฮะโอ้โหสองตัว สองตัว อ้าวไม่ใช่นี่หว่า ทำกูตกใจ นี่ก็มีแต่ของมีพิษนะครับ เฮ้ยผมเริ่ม หิวขนม อร่อย อร่อยเหาะกันเลยทีเดียวมีอยู่ไหม เฮ้ยโอ้โหตกใจ นี่ต้องเล่นปืนครับอืม เฮ้ยเฮ้ย จึ๊บจึ๊บจึ๊บ เล่นปืนเล่นปืน โอ้เลือดเต็มเลยครับ โอเคของในเมืองนี้ก็หมดแล้วนะครับ ก็ขอ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับออกไปหน้านี้ก่อน ครับ จบแล้วครับ